สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้มินน้อยบอกว่า มาถึงบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ทุกคนว่าเจอใคร ดีใจสุดๆเลยเขาบอกว่าได้สิ่งนี้ด้วยนะเบ๊ะหนูเจอคนนี้ เดี๋ยวไปถามเขาว่าเจอใคร วันนี้มินน้อยเจอใครนะ
แล้วป้าแตน
ฮะเจอป้าแตนเหรอ
ก็ได้นมอัดเม็ดมาด้วยค่ะเดี๋ยว
โอ้ได้นมอัดเม็ดมาด้วยค่ะ
ยกให้ดูนะคะ
แต่หน่อยสไตล์หน้าหลวง
ว้าว
อัดเม็ด
ว้าว นมอัดเม็ดกล่องใหญ่เลย ป้าแตนเอาให้เหรอลูก
ใช่ค่ะพี่หนูอยาก
มา
รถไถคันขาวเรามันหยัง
กินเลยค่ะเปิดเลย
แล้ว
เปิดเลยเฮ้ยแดงไอ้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 แดง แดงแดงแดง แดง เบิ้ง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 ให้พวกแกให้ปะ
พ่อ พ่อ พ่อ
แกมันนะเฮ้ย
แกให้หน่อย
อะไรนมเม็ด นมปรุง มาอีกแล้ว
นมปรุงแต่ง
ฮะ เออ ไหนละ
มันได้ทางแกะอยู่เลยพอ แม่นบ่มันเป็นนั้นบ่
ไม่ใช่สติ๊กเกอร์
มีแม่นบ่พอมองหันน่ะ
นี่มันเขาติดพลาสติกนี่
โอ้ติดเทป
เทปขาวน่ะ เออก็
ว้าวเต็มกล่องเลย
นี่มีแบบนี้นะ
ไหน ว้าว กินเลยจะได้โตโต
มืออาบน้ำ
<laughs> จะได้โตโตเหมือนพี่พลอย
แม่มันไกลอยู่ไหนอะ
หืม
ไกล
มีลูกแล้วอะไรอยู่สิ
ไม่ลองจิ้มละ อร่อยมาก
ก็นอนต่อแล้ว
แล้วได้อะไรด้วยนะพี่พลอย ก็ได้ด้วยนะ
เขาคนประจานบอก
เอ้าหนูน้องไม่รู้เหรอ
ไฟนี่เฮ้ยหนาว
น้องไม่รู้แล้วว่าได้นี่น่ะ
ไม่ต้มกินกาแฟเห็นหลวงพ่อเรียนเด็ด
เอาไว้ เอาไว้เล่นเอา
โอ้ยผมว่าจะเป็น
แล้วป้าแตนให้อะไรอีกนะ
พาพื้นเดียวแล้ว
ให้อะไรอีกนะ
ลงโจงอยู่ในนั้นเรือ
น้องมิน
ในนั้นอะไร
ป้าแตนให้อะไรอีกนะ
เดี๋ยวติดก็เจอ
นี่ไง
นะอันนี้สังกะสีมันปิดมันไม่ได้
ไหนไหนไหนเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย อะไรอ่ะ
ไม่ได้ปิดเนาะหนาวอันนี้ปิดคางเลยมันไม่ได้ดัง
ไหน ไหน ว้า
จะโดนบ่ผ่าน
วได้ตังค์ด้วย
เออมีได้ผ้า
แม่นเรื่องของเราบ่ต้นยางเลย
500 บาทเล
มีแต่หลังคา
ยางหลังคา
ย
ติด
ฟาเต็นซื้อๆเนาะ
ไม่ขอเลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณป้าแตนหรือยังเหรอลูก
มีดังไฟตายไปแล้ว
ขอบคุณแล้วค่ะ
เออหลังคาฟาเต็น
ขอบคุณแล้วเหรอคะ
ไฟอยู่ข้างเตียง
เออเจอกันตอนไหนเนี่ย
ยกน้อยๆแล้วใครอยู่
เจอกันตอนที่ไปอันนั้นอะ
2 เมตร
มันว่าได้อีกดีๆมันน่ะบางถิ่งหลังไม่ได้ไป
ได้ไปไหนนะ
ตอนที่ไปกับพี่พลอยเหรอ
คือต้นมะขาม
เบ๊ะยังไม่เจอเลยน้องมินเจอป้าแตนได้ไงเนี่ย
ฟังหนังไฟเจ๊
แล้วตังนี้จะเอาไปทำอะไรนะ
ถ้าเอาไปเรียน
ไปอะไรนะ
ถ้าเอาไปเรียนป้าแตนบอกว่า
ลงมันข้างนี่
ไม่ต้องเอาให้แม่นะ
เม็ดต้นไม้นะ ทำไมใกล้
แล้วลูก
มันจะเอาไปค้ำนะ
โอ้ ความลับไม่มีในโลกทุกคน ป้าแตนบอกไม่ให้เอาไม่ให้แม่นะ
ของเงี้ยจะตก
เฮ้ยอันนี้อ่ะ
ไปพ่อ
เบ๊ะจะไม่ให้หนูเอาไอ้นั่น เบ๊ะจะให้หนูเอาไปหยอดกระปุกเพราะว่าตังซื้อขนมเนี่ยเดี๋ยวเบ๊ะเอาให้ และอันนี้หนูไปหยอดกระปุกไว้นะลูก โอเคไหม
อันนั้นเอาไว้เรียนได้ไหม
ฮะ
เอาอันนั้นเอาไว้จ่ายค่าเรียน
เอาไว้จ่ายค่าเรียนโอ้โหคิดการไกลเลยทุกคนเอ้ย
แบงค์ม่วงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจ่ายค่าเรียนแล้วก็เดี๋ยวเบ๊ะก็จ่ายให้
แค่ก็พอแล้ว
ไปจ่ายค่าเรียนด้วยนะทุกคน เปิดดิ
จะลอยเอา
อันไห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 น
คือมันว่า
อ่ะกระปุกมาหยอดสิหยอดกระปุกมาหยอดสิลูกไป เอากระปุกหนูมาหยอดเลย
เข้า
อ่ะเดี๋ยวไปเรียนเดี๋ยวไปเอาให้
มันตั้ง
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหนูโตจะได้ใช้
ยังอยู่ก็ขาม
เอามาเลยลูก โอ้เอาลูกเนี่ยหยอดอ่ะหนูหยอดเอง นี่นะคะหันมานี่หน่อยสิ หันมานี่สิ โอเค หยอดกระปุกแล้วนะคะป้าแตน เนี่ยพับเข้าลูกพับเข้า เขาบอกว่าเขาจะเอาไว้จ่ายค่าเรียนนะทุกคน <laughs> แต่ไม่ต้องหรอกลูก เดี๋ยวเบ๊จ่ายค่าเรียนให้ แล้วก็อ่ะขอบคุณไอ้นั่นหน่อยขอบคุณคุณ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณป้าแตนก่อน
ขอบคุณค่ะป้าแตน
อ่ะแล้วก็ขอบคุณคุณป้าสมัยด้วย
ขอบคุณค่ะป้าสมัย
ที่ให้ตังหนู
ที่ให้ตังหนู
ไว้โรงเรียน
ไว้โรงเรียนค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ขนมที่สั่งไปเลยนะคะ
สองใบเลยอันนี้ก็จากคุณ แม่สมัยค่ะ นี่
ขอบคุณค่ะแม่สมัย
ค่ะหยอกกระปุกแล้วลูกพับได้เป็นไหม พอดี เพื่อนก็โอนมาให้ตั้งแต่ ต้นเดือนแล้วนะคะพอดีแอด ยังไม่ค่อยมีเวลาก็เลยยังไม่ได้กดออกมาก็ต้องขอบคุณในความเมตตาจากคุณแม่สมัยแล้วก็ป้าแตนด้วยนะคะแต่เงินส่วนนี้ก็แม่พีก็จะหยอดกระปุกให้เขานะคะเดี๋ยว ให้เขาโตกว่านี้ก่อนแล้วค่อยไปเปิดบัญชีไว้ พับได้ไหมลูก
เมื่อกี้นี้หนูใส่แอบไปแล้ว
เฮ้ นู่นได้เยอะแล้ว เก็บไว้เลย โอเค
มีอันนี้ด้วย
อะไรลูก
ที่เจาะหู
ต่างหูพี่พลอย
ใช่ เอา
น้องมินว่าไงนะ
ตาม
นั่งรถไปน้องมินว่าอยากอะไรนะ อยากเจาะหู <laughs> เดี๋ยวโตก่อนลูกค่อยเจาะ หนูไม่กลัวเจ็บเหรอ น้องมิน หนูไม่กลัวเจ็บเหรอคะ
หนูจะเจาะหูตอนโตเบ๊ะ
เหรอ นึกว่าจะเจาะตัวนี้ นึกว่าหนูเก่งจะเจาะตัวนี้ เดี๋ยวแม่จะพาไปเจาะไปไหม
จะไปตอนโต
<laughs> โอเค เพราะว่าตอนนี้ยังเด็กอยู่ค่ะเขาไม่ให้ใส่ต่างหู
เดี๋ยว ดูสิเบ๊ะ
อะไรลูก
ต่างหูพี่พลอยซื้อมาทำไมเยอะแยะ
ไหน
รถบ้านเนี่ย
ไหน โอ้ โอ้ยต่างหูพี่พลอยซื้อมาทำไมเยอะแยะวะซ่าน
ซื้อมาอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวมันก็หายหมด
ไม่หายก็เอาไว้แบบไม่ลูก โอเคดู หนังสือพี่พลอยก็เป็นปึกๆนะคะ ที่ไปเรียน
เป็นปึกเลยเหรอ
จากโรงเรียนคู่มองนะ ก็จะมีกันบ้านมาแบบนี้นะคะ ก็มาทำที่โรงเรียนแล้วก็วันที่ไปโรงเรียนก็ไปส่งงานครูให้คุณครูตรวจเนาะ ถ้าแบบ งานไหนที่ไม่ถูก ทางคุณครูก็จะให้แก้นะคะ ที่โรงเรียน อันนั้นหรือเปล่าลูก อย่าไปทาจิกกระเป๋าด้วยนะ อันนั้นมันเป็นอะไร ลิขิตลบความผิดครูอันนั้นน่ะ ถ้าเราเอาไปป้ายใส่สมุดหรือว่าวันนี้หนูทำกันบ้านเสร็จหรือยังคะ
แล้วค่ะ
โอเคเลย เสร็จแล้วกันบ้านน้องมิน
หนูจะเอานี่ไปหนีกันบ้าน
เซอร์ไพรส์รอบค่ำนะคะ เจอกับป้าแตนนะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้
ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย หันมาบ๊ายบายหน่อยสิ
บ๊ายบาย
<laughs> โอ้ยหนอ